ถ้าคุณอยากรวยแล้วมีเงินล้าน คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้สองทักษะนี้ค่ะ เพราะว่าสองทักษะนี้นะ คนที่ประสบความสำเร็จและคนรวยหลายๆคนเขามีกันค่ะ ข้อแรกคือทักษะการพูดโน้มน้าวใจคน คนรวยเขาก็มาจากคนที่ทำธุรกิจ ดังนั้นนะคะ การพูดโน้มน้าวใจคนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญในการโน้มน้าวใจคน ในการซื้อในการร่วมลงทุนหรือการเป็นคู่ค้านั่นเอง เพราะฉะนั้นทักษะการสื่อสารเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ถ้าคุณรู้สิ่งนี้ต้องเรียนรู้และพัฒนาสิ่งนี้เพิ่มขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ สิ่งที่คนรวยเขาทำกันคือมีทักษะด้านการขาย เรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญ การที่คุณจะได้เงินจำนวนมหาศาล หรือเงินเข้ามาเนี่ย คุณต้องขายอ่า คุณต้องทำธุรกิจ คุณต้องค้าขาย ถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเฉยๆ มันไม่มีสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีเพดานของมัน ดังนั้นนะ ถ้ารู้ว่าเฮ้ยอยากรวยอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องเร่งรีบตัวเองโดยการที่มองหาธุรกิจอะไรก็ได้ที่คุณสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ แล้วก็เรียนรู้สองทักษะที่โค้ชเอมบอกมานะคะ โค้ชเอมเป็นกำลังใจให้ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามโค้ชเอมด้วยนะคะ โค้ชเอมจะมีคลิปดีเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองมาฝากคุณทุกวันค่ะ